มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกชายธนาธรติดทีมชาติไทย ลุยศึกใหญ่ชิงแชมป์โลก สหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ ร่วมกับสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ดิวิชั่น 3 กลุ่ม B U18 ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2568 โดยมี 6 ชาติเข้าร่วมประกอบไปด้วยไทย บอสเนีย อุซเบกิสถาน แอฟริกาใต้ เติร์กเมนิสถาน และลักเซมเบิร์ก แข่งในระบบพบกันหมด ทีมแชมป์จะได้เลื่อนไปดิวิชั่น 3 กลุ่ม A วันลีแสงวิไลเลขาธิการสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการแข่งขันครั้งนี้ ทีมชาติไทยมีความพร้อมอย่างมาก ทั้งสนามแข่งขันที่ได้มาตรฐานและตัวนักกีฬาที่มีความกระหายในชัยชนะ มั่นใจว่าเราเองเล่นในบ้านตัวเองจะได้เปรียบ เรื่องของกองเชียร์และช่วยเร้าอารมณ์ของนักกีฬาไทย และยังกดดันคู่แข่งไปในตัว และวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ทีมชาติไทยจะลงเป็นคู่เปิดสนามพบกับบอสเนียเวลา 12 นาฬิกา สำหรับนักกีฬาฮอกกี้ U18 นอกจากนี้ยังมีชื่อของธรรมธรจึงรุ่งเรืองกิจ หลานของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีลูกชายของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ติดทีมชาติไทยอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ